มาติดตามความคืบหน้าการหาคนร้ายขโมยผ้าไตรนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานจากจังหวัดหนองคายทำการสเก็ตภาพคนร้ายที่เข้าไปขโมยผ้าไตรในวัดที่จังหวัดหนองคายนะคะตามคำบอกของชาวบ้านเพื่อนำไปติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ครับความคืบหน้าคดี3ผู้ต้องหาชายหญิงที่เข้าไปขโมยผ้าไตรในวัดป่าดอนแท่นทรายนะครับกว่า100ผืนนะครับเมื่อประมาณช่วงเที่ยงวันที่10กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดนะครับตำรวจก็ได้เชิญนางอุดรพันธงและก็นายพรชัย หูตินนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เห็นตัวคนร้ายและก็ได้พูดคุยกับคนร้ายที่เป็นชายกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับมาให้ปากคำเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของคนร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อสเก็ตภาพคนร้ายทั้งหมดแล้วจะนำไปแจกจ่ายให้กับวัดต่างๆนะครับในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงครับรวมไปถึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
มีการได้มีโอกาสพูดคุยกับคนร้ายอยู่ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะจำรูปพรรณสันฐานได้
โอ้ แน่นอนนะต้องจำได้แน่นอนนะคุย
ค่ะ